สวัสดีครับ อยู่ในช่วง test ก่อนกับ Airesflex นะครับ เป็น ที แอล อาร์ น่าจะอยู่ในค่ายเดียวกับ Olympus นะ เพราะว่าตัวเลนส์เขียนว่า Olympus รหัสกล้องเป็น สาม ไม่ใช่ สาม แปด สาม สี่ นะ รหัส สาม ตัวท้ายเป็น แปด สาม สี่ นะครับ อ่ะ ทีนี้ก่อนที่จะจัดการผมต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ ว่าตัวเนี้ยดูทรงแล้วต้องจัดการทั้งตัวนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวกลไกในการเลื่อนฟิล์มเนี่ย ตรงเนี้ยมันติดนะครับ เนี่ยมันมีรอย มันติดขัดเลย มันไม่สามารถหมุนได้ ด้านในมีรอย มีรอยแบบเสียดสี อืม อ่ะ แล้วสิ่งที่ต้องเจอต่อไปก็คือ ตัวหนังกล้องเนี่ยจะแตกนะครับ อืม คือบางส่วนมันจะแตกแน่นอน ซึ่งไม่สามารถประกอบกลับเข้าไปได้ มันจะแตกแบบเป็นเสี่ยงๆเลยนะ มัน มันอาจจะไม่ออกมาเป็นแบบแผ่นๆแบบนี้นะครับ อืม อันนี้ผมแจ้ง แจ้งไว้ก่อนเลยเนาะ ด้านหน้าเนี่ยก็ต้องถอด เพราะว่าต้องทำชัตเตอร์ อืม ตัวด้านข้างเนี่ยก็ต้องถอด เพราะว่าต้อง เอ่อ ทำเรื่อง เรื่องเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์นับฟิล์มกับไอตัวแกนกลไกที่กดฟิล์มไว้เนี่ยนะ อืม เพราะว่ามันต้องถอดจากทั้งสองด้านนะครับ ด้านนี้ก็ต้องถอดนะครับ อืม ตัวช่องมองก็เป็นฝุ่น เป็นฝุ่น เป็นฝ้านะ อืม ซึ่งราคาในการจัดการทั้งตัวเดี๋ยวผมจะแจ้งลูกค้าไปอีกทีนะ อืม ถามว่าตัวนี้น่าทำไหม ผมว่าน่าทำอยู่ครับ เพราะว่าตัวเลนเนี่ยไม่ได้เป็นฝ้าหนัก อืม เห็นไหม ผมถอดชิ้นท้ายมาดูนะ มันไม่ได้เป็นฝ้าแบบ คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราจัดการไปทั้งตัวแล้วเนี่ย สุดท้ายตัวเลนเป็นฝ้าเนี่ย อันนี้ผม ผมไม่ค่อยแนะนำให้จัดการนะ เพราะว่าถ้าหัวใจสำคัญหลักๆมันไม่ทำงานอย่างเงี้ย เช่นชัตเตอร์ หรือว่า หรือว่าตัวเลนไม่ ไม่ใสไม่สวยอะไรเงี้ย ก็ไม่คุ้มกับการจัดการนะ อันนี้ผมจะถามลูกค้าก่อนทุกครั้งนะ เราจะไม่มีการตีหัวกันนะ อืม ตัวเลนใส ตัวเลนชิ้นบนเนี่ยอาจจะเป็นฝ้าหน่อย แต่ชิ้น แต่ชิ้นล่างที่ใช้ถ่ายเนี่ย โอเค มันดีอยู่ อืม อันนี้ผมถอดชิ้นท้ายออกมาให้ดูนะ พอดีได้เครื่องมือใหม่มา เอาไว้ถอด ก็เลยสามารถถอดได้ ปกติแล้วผมจะต้องถอด เอ่อ ตัวชุดชัตเตอร์ออกมาก่อน แล้วถึงจะค่อยถอดเลนส์ชิ้นท้ายได้นะ อืม โอเค อื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ตัวกล้องก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะ อ่ะ นี่คือขึ้นชัตเตอร์ เนี่ยตัวกล้องมันทำงานอยู่ อืม โอเค ก็ ตามที่แจ้งนะ ตัวนี้ต้องจัดการไปทั้งหมดทุกด้านนะครับ เพราะว่าติดแกนตัวนี้นะ อืม ซึ่ง อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่า ราคาที่ผมแจ้งไว้เบื้องต้นเนี่ยเป็นการจัดการชัตเตอร์ กับ เอ่อ ล้างด้านบน ล้างวิวด้านบน แล้วก็อาจจะมีส่วนของ ด้านข้างด้านฝั่งนี้ด้วยนะ อืม คือถ้าเกิดจัดการทั้งหมดเนี่ยผมจะถอดรื้อออกมาทั้งหมดเหลือแต่โครงของตัวกล้องนะครับ แล้วก็ ล้างน้ำยาก็คือ แช่น้ำยาได้เลย อืม เนาะ โอเค แจ้งเพื่อทราบครับ